วันนี้จะมาแนะนำการปรับจูนเครื่อง Cameo
เฮ้ย
v4 นะครับ ปรับ
หัวกูแตก
calibrate ใบมีดนะครับ ให้เรามากดตรงที่ส่งนะครับกดที่ส่งเสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่
เกินไปเป้าไอ้เหี้ยมันเกินไปเป้าไอ้เหี้ย มันเกินไปเป้าเอ้ยเกินไปเป้าเจฟเอ้ย
ให้เรามาคลิกตรงที่เครื่องตัดคลิกขวานะครับ แล้วก็ปรับเทียบ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้มา
เอาแอตาโง่เอาเอา
พิมพ์หน้าทดลองนะครับ แล้วมันก็จะปริ้นแผ่นนี้ออกมา พอปริ้นแผ่นนี้ออกมาก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
มึงยืนทำไมตรงนั้น เฮ้ย
เสร็จแล้วเราก็ให้เอาแผ่นนี้ เอาไปใส่ในเครื่องนะครับ
มันอะไรล้างหน้า
ใส่ในเครื่องลักษณะเหมือนเราตัดสติกเกอร์ปกตินะครับ แล้วก็โหลดแผ่นเข้าไป หลังจากโหลดแผ่นเข้าไปแล้วเราก็ใช้ลูกศรตัวนี้ครับ เลื่อน เลื่อนใบมีด เลื่อนใบมีดให้มันมาอยู่ตรงที่จุดตัดนะครับ ช่องบนซ้ายมือ เนี่ยครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ฮะ ปรับเปรียบเทียบนะครับ หลังจากเรากดปรับเปรียบเทียบเสร็จเรียบร้อย เซ็นเซอร์ก็จะอ่าน เสร็จแล้วมันก็จะทำการตัดเปรียบเทียบครับ เราก็ทำอย่างเงี้ยครับ จนครบแปดช่อง เสร็จแล้วเราก็กด ออกจากหน้านี้ได้เลย มันก็จะบันทึกค่าการปรับ ตั้งใบมีดเรา ก็ เราก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง คือการปรับระยะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมนะครับ
เออปืนมันใหญ่กว่าไอ้ที่ปืนสี่พัน